สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พรานโทนมาตัดข้าวเอาไปให้งัวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ตัดข้าวตัดหญ้านะคะ ข้าวเกิดมาหญ้าก็หลายนะคะ ก็เลยตัดออกทำสาวให้ข้าวค่ะ ถือโอกาสตัดอยู่นาเพิ่นนี่แหละค่ะ ก็สิได้เอาไปให้งัวนำล่ะพี่น้อง ตัดถิ่มนำ เจ้าของนาก็ได้แบบทำสาวให้ข้าว เฮาผู้มาตัดก็ได้ข้าวได้หญ้าไปให้งัวนะคะ สำรองอาหารไว้ให้งัวค่ะพี่น้อง สิได้เข้าป่าอีก ค่ะ มื้ออื่นก็สิได้ จักสิได้ไปไสทางไหนล่ะค่ะ มื้ออื่นนี่ หาสำรองไว้ก่อน ตัดหญ้าตัดหยังไว้นะคะ เก็บไว้ ซอยกันตัดค่ะ เจ้าของนาเพิ่นค่ะ นี่พรานโทน จักหน่อยฝนตกมาใส่ก็ขังนะคะ ถอดยอดขึ้นงามกว่าเก่าค่ะข้าว โอ้โห เอาละค่ะพี่น้อง หอบหญ้าก่อนเด้อค่ะเด้อ พรานโทนตัดได้หลายแล้วค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ